สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Clash of Clans นะครับ ก็ หลังจากที่เราหยุดเล่นไปพักนะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่า บ้าน9ของเรานะครับ ตันทุกอย่างแล้วนะครับ เรายังไม่ได้ขึ้นบ้าน10นะครับ เราก็เลยมาขึ้นบ้าน10กันนะครับ นี่เพิ่งขึ้นมาหมาดๆเลยนะครับ ก็บ้าน10ของเรานะครับ ก็จะ มี อะไรเพิ่มกันบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ มีช่างก่อสร้างฝึกหัดนะครับ อันนี้เพิ่งมาใหม่นะครับ ก็ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็นคนงานเหมืองนะครับ ก็นักขว้างหินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ แล้วก็จะเป็นอาคมลอกเลียนนะครับ อาคมค้างคาวนะครับ หอคอยเพลิงนรกนะครับ ประมาณนี้นะครับที่เพิ่มมานะครับ ก็จะเป็นแค่นี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นบ้าน11นะครับ ก็เดี๋ยว <coughs> เรามาดูกันนะครับว่า เราจะอัพอะไรก่อนนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราอัพไปแล้วก็จะมีโรงทหารมืดนะครับ เพราะเราจะใช้ ปาหินนะครับ เราก็เลยอัพ ไปแล้วนะครับ โกเลมน้ำแข็งนี่อยู่บ้าน11นะครับ อันนี้อัพตันแล้วนะครับของบ้าน10นะครับ ที่เรายังไม่ได้อัพก็จะเป็น โรงทหารนะครับ ก็จะเอา คนงานเหมืองเนี่ยนะครับ มาเล่นนะครับ แต่ยังไม่ได้อัพนะครับน้ำม่วงเราไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปปล้น เพื่อมาทำการอัพคนงานเหมืองกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ กองทัพนะครับ เราก็เหลือแค่ อันเดียวนะครับ ที่เรากำลังจะอัพอยู่เนี่ยครับ2วัน14ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องรอก่อนนะครับ ก็เกือบเต็มแล้วนะครับ แล้วก็คิงกับควีนนะครับ ที่เราต้องอัพก่อนนะครับ เราจะออกปล้นโดยไม่ใช้คิงกับควีนนะครับ บ้าน10คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เพิ่งขึ้นมาหมาดๆเลยนะครับ แล้วก็แคนที่เราเพิ่งสร้างมาใหม่หลังจากที่เรากลับมาเล่นนะครับ ก็ ฝากน้องๆเข้ามา ช่วยกันด้วยนะครับ ตอนนี้มี4คนเองครับ เพิ่งเปิดเล่นเมื่อ 4-5 วันที่แล้วเนี่ยครับ ใช้ชื่อแคนเดิมเลยครับ คราวนี้น่าจะเล่นยาวหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะ ไป ทำการ ใช้ทหารที่เพิ่งขึ้นมานะครับ ไปตี เพื่อปล้นน้ำม่วงนะครับ มาอัพ คนงานเหมืองเนี่ยครับ ขาดอีกล้านกว่าๆนะครับ อันนี้มัน2.5 ล้านนะครับ คนงานเหมืองเราต้องใช้ทั้งหมด3.7 ล้านนะครับ ก็ขาดอีกล้านกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราทำการใช้ทหารที่ เพิ่งได้มาใหม่ของบ้าน10นะครับ ไป ตีบ้านคนอื่นกันนะครับ ไปปล้นน้ำม่วงคนอื่นกันนะครับ ก็ ทหารที่เราจะใช้ก็ประมาณนี้นะครับคิงกับควีนเราอัพนะครับ เราไม่ได้ <coughs> เอามาด้วยนะครับกะว่าจะอัพให้ตันเลยนะครับ ซึ่ง คิงกับควีนที่บ้าน10ก็น่าจะตันที่เลเวล40นะครับ ตอนนี้เพิ่งจะ32เองนะครับ อีกยาวนะครับ นอนอีกยาวนะครับ เอาละครับสำหรับทหารที่เราจะนำไปปล้นกันในวันนี้นะครับ ก็จะมี ปาหินนะครับ เป็นทหารใหม่ของบ้าน10ของเรานะครับ เราจะไปลองทหารใหม่ของเรากันนะครับ ก็13ตัวนะครับที่เรามานะครับ แล้วก็เป็นมังกรน้อย2ตัวนะครับ เพื่อตัดทางนะครับ ให้ปาหินเข้าตรงกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแท้งนะครับ ก็คือ เปก้า5ตัวนะครับ แล้วก็ระเบิดเพื่อเปิดช่องนะครับ4ตัวนะครับ แล้วก็น้ำยาเราก็จะเอาน้ำยาพิษไปนะครับ แล้วก็น้ำยาฮิวเลือดนะฮะ แล้วก็เป็น น้ำยาบ้าคลั่งนะครับ3อย่างเนี่ยนะครับ น้ำยา ฮิวเลือด1นะครับ แล้วก็น้ำยา บ้าคลั่งน้ำยา3นะครับ ในส่วนของทหารแคนนะครับ ที่เราขอไปนะครับ เราก็ต้องขอด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีคิงกับควีนนะครับ หรือไม่ขอก็น่าจะพอได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้3ดาวนะครับ ก็พอปล้นบ้านได้นะครับ ก็ฐานแคนที่เราจะขอไปก็เป็นน้ำยาแช่แข็ง1นะครับ แล้วก็จะเป็น ผู้พิทักษ์พงไพรกับโกเลมน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เป็น รถไอทีปลาท่อนซุงเนี่ยครับ ไปอันหนึ่งนะครับ อันนี้เพื่อไปเปิดทางของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะปล้น น้ำม่วงได้หรือเปล่านะครับไป ดูว่าจะปล้นได้สักกี่ดาวนะครับ เอาครับ เปิดมาก็เจอเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปล้นบ้านหลังนี้เลยนะครับ ว่า จะได้สักกี่ดาวกันนะครับ อ๋อหลังนี้ค่อนข้างที่จะ น่าจะง่ายนะครับ เพราะว่าไอ้ลาวาเพลิงอะไรเนี่ยครับ เสาเพลิงสองเสาเนี่ยครับ เขากำลังอัพอยู่นะครับ ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรา ทำการลงไปตีกันเลยดีกว่านะครับ เลือก แถบไหนก็ได้ครับ ปล่อยเปก้าลงไปก่อนครับ ตัวแท้งเราครับ แล้วก็ทำการปล่อย ระเบิดลงไปครับ รถ เสร็จแล้วก็ปล่อยปาหินลงไปครับ เต็มที่ไปเลยครับ ให้ปาหินเข้ามาข้างในนะครับ เอาน้ำยาฮิวให้หน่อยครับ รถปลาท่อนสูงของเราแตกนะครับ ตอนนี้ผู้พิทักษ์พงไพรก็ออก มา <coughs> อาละวาดนะครับ นี่เราโชคดีนะครับ ที่หอคอยลาวาอะไรนะครับ ไอหอลาวานะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ เพลิงเนี่ยหอคอยเพลิงนรกอะไรเนี่ย <laughs> รู้สึกว่ามันจะไม่ทำงานนะครับ คุยมากครับอ้าวเร่งให้หน่อยครับ ปาหินเราเสร็จไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อย มังกรมาเก็บหน่อยครับ มัวแต่คุยนะครับ น้ำยาพงน้ำยาพิษก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ น้ำยาต่างๆก็เพิ่งมาลงนะครับ ตายไปเลยครับ ผู้พิทักษ์พงไพร น่าจะได้3ดาวนะครับ ชิวๆเพราะว่าไอ้หอคอยเพลิงนรกนะครับ มันไม่ทำงานนะครับของเขา เน้นคุยไม่เน้นเล่นนะครับ ได้มอง น้ำยงน้ำยานะครับ <laughs> ไม่ได้ปล่อยเลยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าครับ เวลาก็เกือบจะหมดด้วยครับ โอเคครับ3ดาว 100% นะครับ รอบนี้ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการตีรอบที่2กันนะครับ รอบนี้เรา จะคุยน้อยๆหน่อยครับ เดี๋ยวลืมปล่อย น้ำยานะฮะ แบบรอบที่แล้วนะครับ ไป รอบนี้ใช้ทหารชุดเดิมครับ ไป อ๋อเปิดมาก็ เจอเลยครับ บ้านหลังนี้ครับเสาลาวาต้นเดียวครับแหมเจอแต่ งานง่ายๆนะครับ รอบที่แล้วเสาลาวาไม่มีเลย <laughs> รอบนี้เสาลาวาต้นเดียวเดี๋ยวโชว์เลยดีกว่านะครับ โชว์ความกากของเรานะครับ เราจะปล่อย ไปก้างไว้ก่อนที่ฝ่านะครับ แทงนะครับ แล้วก็ ปล่อยรถปลา ท่อนสูงของเราไปนะครับ โดนเสาลาวาอ้าวโดนด้วยนะครับโดนเสาลาวาด้วยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ปล่อย ปาหินตามไปเลยครับ ระเบิดไม่น่ามาเลยครับมันเหลือ ไปแล้วครับ ฟึบเข้าไป เพิ่มเลือดหน่อยครับ แล้วก็ น้ำยาเร่งหน่อยครับ ตอนนี้ปาหินเราแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ มาเข้าไป ให้ ปล่อยน้ำยาพิษใส่ ควีนก่อนนะครับ แช่ใส่ธนูฝั่งนี้ไปนะครับ แล้วแต่เราครับ ผมก็แช่มั่วๆไปนะครับ เหลือน้ำยา บราคังอีกขวดหนึ่งนะครับ ใส่ไปเลยแล้วกันครับ ยังไงก็น่าจะได้3ดาวนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเรา <coughs> ครั้งหน้านะครับเราจะลองใช้ ทหารของเรานะครับที่มีอยู่นะครับโดยไม่ใช้ทหารแคนนะครับเราจะลองดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับ3ดาวแล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับสำหรับปาหินนะครับค่อนข้างที่จะ โหดน่าดูเลยนะครับ สำหรับ บ้าน10ของเรานะครับ ปาหินเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับผมก็เลยอัพ ปาหินก้อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาอัพ เหมืองคนงานนะครับตอนนี้น้ำเราที่เราปล้นมา2รอบนะครับพอแล้วนะครับ 3.7 ล้านนะครับ แหมเป็นไงปล้นมานะครับยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ เรากด อ้าวช่างไม่พอครับ ลืมดูช่างไปเลยนะครับ ก็ต้องรอช่างก่อนนะครับให้ช่างว่างก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> สำหรับ การขึ้นบ้าน10ครั้งแรกของเรานะครับการใช้ทหาร เป็นครั้งแรกของเรานะครับปาหินนะครับ ถือว่าโอเคนะครับประสบความสำเร็จนะครับ ปาหินค่อนข้างโหดนะครับสำหรับขึ้นบ้าน10นะครับก็ควรอัพ ปาหินก่อนนะครับ เพื่อนำมาเล่นนะครับปล้นทรัพยากรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแคนเรานะครับก็ คน ยังเข้าไม่เยอะนะครับ มีอยู่4คนเองนะครับท่านผู้ชมก็ ใครว่างๆก็ลองมาเข้าเล่นๆกันได้นะครับ นี่ครับ เพิ่งเริ่มสร้างใหม่นะครับเลเวล1ครับยังไม่ได้ ตีอะไรเลยครับคนไม่พอครับ นี่ครับสงคราม เลย กดไม่ได้นะครับขั้นต่ำต้อง15คนนะครับตอนนี้มีแค่4นะครับก็มี ID ของผม2 ID เลยนะครับไอซาโบนี่เอาไว้สำหรับส่งทหารนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่จะเข้ามาในแคนของเรานะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ เด็กๆก็ได้นะครับเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็ได้นะครับก็มาช่วยๆกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ <coughs> แปะลิงก์แคนของเราไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ